สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ จะมาทำคลิปพิเศษให้กับเพื่อนๆนะคะ ในหัวข้อวิธีขอพรพระแม่อุมาเทวีนะคะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินและก็การงานเอาแบบเจาะจงเลยนะคะทำยังไงในเรื่องของการเงินไม่ ให้มีคนอุปถัมภ์เรา เราอยากมีคนอุปถัมภ์น่ะทำยังไง และข้อ2วิธีการขอเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ให้มีอุปสรรค ให้ราบรื่นแบบเรียบง่ายแบบผ่านฉลุยอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอแบบไหนยังไงนะคะอย่ามาดูกันเลยนะ ขอเริ่มต้นก่อนเลย คือถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com และถ้าอยากจะรู้ว่าไม่ใช่อยากจะรู้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษกับนีน่าก็เข้าไปที่ @ninatarot ได้เลยนะคะ@ninatarot เลยนะโอเค วิธีการข้อหนึ่งเลย วิธีการขอเรื่องเงินให้มีคนอุปถัมภ์คุณขอแบบไหนยังไงเตรียมกระดาษโน้ตไว้เลยนะคนที่เกิดวันพุธนะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยบางคนบอกว่าเกิดวันพุธกลางคืนเกิดวันพุธวันกลางวันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเหมือนกันไหมขอแบบไหนเหมือนกันไหมขอเหมือนกันแหละ ไม่ต้องแยกหรอกนะคะ วิธีขอพรท่านนะคะ ในเรื่องของการเงินให้มีคนอุปถัมภ์เรานะมีคนคอยช่วยเหลือเรานะเพราะว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ย รู้สึกว่าภาระหนี้สินเยอะมากมาจากไหนก็ไม่รู้คอยช่วยเหลือคนตลอดเลยเหมือนแบบ เงินออกหลายรูจังอะเฮ้5-6 รูเลยเหรอเนี่ยหาคนจะมาคอยช่วยเหลือหาคนจะมาอุปถัมภ์เนี่ยยากใช่ไหมเรื่องการเงินวันนี้จะได้รู้วิธีขอพรท่านนะคะทุกวันที่3ของเดือนช่วง แต่เช้ามืดเลยไม่เช้ามืดหรอกช่วงตีสอง ลุกขึ้นมาตีสอง ถ้าลุกได้ลุกขึ้นมานะโอเคไหมบางคนบอกว่าโอ้ยตีสองหนูเพิ่งจะหลับบางคนบอกว่าตีสองหนูกำลังหลับฝันดีเลย <laughs> นะตั้งนาฬิกาปลุกสิแหม คนที่เกิดวันพุธนะวันที่3ทุกวันที่3ของเดือนช่วงประมาณตีสองนะคะ ให้เตรียม ของดังนี้ ขันน้ำเล็ก ใบหนึ่งเป็นขันน้ำสแตนเลสเติมน้ำให้เต็มนะคะอันนี้อันหนึ่งเลยนะอันที่สอง กุหลาบสีแดง2ดอก แล้วก็ ดอกไม้สีขาวอีก2ดอกนะคะ โอเคไหม แป๊บหนึ่งนะขอมีอะไรอีกเลย แล้วก็มีของรักของหวงอีกชิ้นหนึ่งของเรา บางคนบอกว่าของรักของหวงเนี่ยเอาอะไรดีวะอาจจะเป็นนาฬิกาก็ได้เป็นกำไลข้อมือก็ได้เป็นต่างหูก็ได้อาจจะเป็นแหวนเราก็ได้นะคะชิ้นหนึ่งนะคะวางเสร็จพานให้ท่านเรียบร้อยเลยตั้งแบบเป็นพานสวยๆให้ท่านนะคะบูชาท่าน บูชาในบ้านนะไม่ต้องบูชาข้างนอกบ้านหรอกนะคะ แล้วก็ธูปอีก2ดอก ถ้าไม่มีธูปเอากำยานก็ได้ ไม่ผิดนะคะโอเค นะคะตอนตีสองลุกขึ้นมาแกะขี้ตาหน่อยนิดนึงแบบต้องตื่นก่อนตีสองนะมาเตรียมของหรือไม่ก็เตรียมของตั้งแต่หัววันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตีสองเป๊ะเลยนะคะขึ้นมาแล้วก็เปิดบทสรรเสริญของท่าน ใน Google เยอะแยะเปิดบทสรรเสริญของท่านนะคะแล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองเนี่ยให้ท่านทราบว่าเราชื่ออะไรเราต้องการขอเกี่ยวกับอะไรขอเรื่องการเงินโดยตรงให้มีคนอุปถัมภ์ให้มีคนช่วยเหลือหน่อยเถอะช่วงปีนี้ยุคนี้โควิดน่ะมันติดขัดจังเลยอ่ะหาเงินก็ไม่ได้ลูกขอเงินหน่อยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยสำคัญเลยอ่ะอันนึงนะ คือดอกไม้อย่างละ2ดอก ดอกกุหลาบกับ ดอกสีขาวมันจะมีกุหลาบ2อันแล้วก็มีดอกสีขาวอีก2ดอกใช่ปะอย่างละ2ดอกให้วิธีการไหว้นะอย่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวนี้นะบอกวิธีแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะไหว้แบบไหนยังไงอ่ะวิธีการไหว้เดี๋ยว หา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่หน้าไม่เดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่มีดอกไม้อ่ะมันมีแต่ดอกปลอมอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยว แกะยังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่มีที่วาง พยายามช่วยเต็มที่ละเดี๋ยวเด้อ โอ้ย เอาไงดี อ่ะสมมุติว่า ถ้าหนึ่งของเขาห่างนี่เขาจะว่าเราไหม <laughs> เดี๋ยว มันมีแค่2ดอกนี้เหรอ อ่ะสมมติว่าอันนี้คือดอกกุหลาบ อันนี้คือดอกมันนะดอกหนึ่งนะอันนี้คือดอกหนึ่งเหมือนกัน วิธีการวางนะคะให้คุณวางแบบในลักษณะอย่างเงี้ย เห็นภาพไหมคือดอกกุหลาบดอกมันอันนี้คือก้านมันนะแล้วก็วางแบบนี้วางแบบนี้นะคะพอดอกสีขาวเหมือนกันอันนี้คือดอกสีขาวคุณก็วางในลักษณะแบบเดียวกันแบบนี้ดอกสีขาวแล้วก็ให้เอา อย่างละ2ดอกแบบนี้แหละเนี่ยลักษณะเนี่ยคู่หนึ่งมันจะได้อย่างละคู่ใช่ไหมดอกกุหลาบคู่หนึ่งแล้วก็ดอกสีขาวแบบนี้อีกคู่หนึ่งคุณก็เอามาวางทับกันอะเป็นลักษณะเหมือนเครื่องหมายแบบ สัญลักษณ์เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเครื่องหมายบวก อันเนี้ย เรียกว่าอะไรเหรอดูแป๊บหนึ่ง นี่วางแบบนี้เห็นไหมมันจะวางที่กันแบบเนี้ยอันนี้คือตรงดอกมันอีกอันหนึ่งนะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือวิธีการไหว้ ขอเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ให้มีคนอุปถัมภ์ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นั่นแหละวิธีการไหว้ รู้สึกว่าสาธิตยากมากเลย เดี๋ยววันหน้าจะหาตัวอย่างมาให้ดู โอเคไหม นี่น่าทำมาแล้วประสบความสำเร็จมาก <laughs> นะคะ ให้พ่อกับแม่ไหว้ด้วยไง แล้วประสบความสำเร็จจริงๆ อ่ะ หลังจากที่ไหว้เสร็จ หลังจากที่ไหว้เสร็จเนี่ย เอาวางไว้บนโต๊ะ หาผ้าสวยๆปูให้ได้ แล้วก็เอาวางดอกไม้วางไว้บนให้สวยๆเลยนะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลเดือนปีเกิดให้ท่านทราบว่าเราขอเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวจะประสบความสำเร็จเอง หลังจากที่ไหว้เสร็จ ให้วางดอกไม้ไปแบบนั้นเลยเหรอ ใช่ วางข้ามไว้คืนแล้วค่อยเอาออกมา เพราะว่ามันเหี่ยว เอาดอกจริงนะ ห้ามดอกปลอม บอกไว้ก่อนเลย ถ้าดอกปลอมได้ของปลอม คนไม่จริงใจ ถ้าคุณเอาดอกจริงมาวางบูชาท่าน คุณจะเจอคนจริงใจ โอเคนะ อ่ะ พอข้ามไป1วันละ คุณก็ค่อยลาดอกไม้นี้ออกมา แล้วก็รอเดือนต่อไป คุณก็ค่อยมาทำแบบนี้อีกนะคะ โอเค อ่ะ วิธีที่2คือขอเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ให้มีอุปสรรค ให้มันราบรื่นไปตลอด ขอตลอดทั้งเดือน ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม ขอแบบไหนยังไงเอ่ย อ่ะ แป๊บนึงนะ ช่วยเต็มที่ ช่วยเต็มที่ เพราะว่านีน่ารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเจออุปสรรคปัญหาโควิดเยอะมากนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง วิธีการของานไม่ให้มีอุปสรรคให้มันราบรื่นนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธ ทุกวันที่ ทุกวันที่4ของเดือนนะ ทุกวันที่4ของเดือน ช่วงประมาณ 7 โมงเช้า ช่วงเวลา 7 โมงเช้านะคะ อันนี้ของานนะ คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งทีหน้านี่น่างงมากอยู่ตอนนี้แป๊บหนึ่ง ทุกวันที่4ของเดือนช่วงประมาณ 7 โมงเช้าเนี่ย ให้เตรียมเงินบาท1เหรียญ เงินบาท1เหรียญ ผ้าสีขาวความยาว 2 เมตรนะคะ 1-2 เมตรนะคะ แล้วก็มีข้าวสารถุงหนึ่ง เป็นข้าวสารครึ่งกิโลก็ได้ ไม่ต้องเอาใหญ่หรือตลับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็มีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอีกชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีบ้านโมเดลที่เป็นบ้านจำลองหลังเล็กๆอ่ะ ไม่ต้องเอาหลังใหญ่ เอาหลังเล็กๆก็พอนะคะ อีกหลังหนึ่งแล้วก็มีรถคันเล็กๆของเด็กอ่ะ ของเล่นเด็กอ่ะ อันเล็กๆอันหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็ในวันนั้นนะคะ 7 โมงเช้านะ จุดธูปจุดอะไรหรือเปล่าอีกแป๊บนึงนะจุดธูปอันไม่ใช่ธูปสิพูดผิดจุดกำยานจุดกำยานอันนึงนะคะดอกนึงนะคะแล้วก็เตรียมน้ำเปล่าอีก7 ขวดนะคะ วิธีการขอเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ให้มีอุปสรรคแล้วในวันนั้นนะคะให้คุณเปิดบทสรรเสริญของท่านเหมือนกัน บทใดบทหนึ่งก็ได้ของท่านนะคะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราให้ท่านทราบขอเกี่ยวกับเรื่องงาน ในขณะที่ขอ ให้คุณตั้งจิตระลึกถึงคุณแม่ของคุณคุณแม่ที่ให้กำเนิดคุณนี่แหละแล้วก็บอกท่านว่าแม่ ลูกขอ งดทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือ แล้วขอยกบุญบารมีทั้งหมดนี้ให้กับแม่ชื่อนางนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน นะคะ โอเคนะอันนี้คือเรื่องขอเรื่องงานแล้วก็ขอให้คนที่เป็นเจ้านาย เขาเอ็นดูรักใคร่เอ็นดู โอเคนะคะขอแบบนี้นะคะ แล้วของที่ถวายล่ะ ถวายวันนี้ เขาเรียกว่าไง ตั้งใส่พานท่านเสร็จเรียบร้อยก็คือยก ใส่พานตั้งไว้บนหิ้งแบบของนินายกวางไว้บนหิ้งแล้วก็บอกท่าน แบบตามที่หนูที่นีน่าบอกเลยเมื่อกี้แหละ นะคะพอเดือนหน้า สำคัญเลย อันนี้ไหว้เสร็จไม่ต้องลาลงมานะ คือถวายถวายเลยไม่ต้องลาอะไรลงมาอีกไม่ใช่แบบไหว้เสร็จแล้วก็เก็บลงมาหมดเลยไม่ต้องคือไหว้แล้วไหว้เลยวางแล้วก็วางเลยไม่ต้องเอาอะไรลงมาอีกพอเดือนหน้า ให้ไหว้เหมือนเดิม เดือนหน้าไหว้เหมือนเดิมก็คือให้เตรียมเพียงแค่เงินบาทอีก1เหรียญน้ำเปล่าอีก7ขวด แล้วก็มีกำยาน1ดอกให้เตรียมของแค่นั้นในเดือนต่อไปเพราะเดือนเนี้ยคุณเอาของทุกอย่างอ่ะคุณเตรียมของทุกอย่างไหว้แค่รอบเดียว โอเคไหมพอเดือนหน้าก็แค่มีเงินบาทมีกำยานแล้วก็มี น้ำอีก10ขวดแค่นั้นเองนะคะที่ต้องเตรียมให้ท่านมีแค่นั้นนะคะอันนี้เป็นวิธีการขอเรื่องงานนะคะ เดี๋ยวนีน่าดูให้ก่อนนะหลังจากที่คุณขอเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินก่อนเลยหลังจากที่ไหว้เสร็จคนที่จะอุปถัมภ์คุณเนี่ยที่เรียกว่าอะไรดวงถูกโฉลกอ่ะคือคนลักษณะแบบไหนยังไงของคนเกิดวันพุธนะของคนที่เกิดวันพุธกลางวันกลางคืนเนี่ย คนที่จะถูกโฉลกกับคุณคือลักษณะแบบไหนขอดูก่อนนะ ถ้าคนที่เกิดวันพุธเป็นผู้หญิงคนที่ถูกโฉลกกับคุณคือผู้ชายอายุอยู่ที่ประมาณ35ไม่เกิน45คนนี้สูงยาวเข่าดีผิวขาวหน้าตาดี เรียกว่า หน้าคมอ่ะ ผิวสีออกสีน้ำผึ้งไม่ใช่คนขาวแล้วก็ไม่ใช่คนดำมากเกินไป คนนี้คือคนที่ถูกโฉลกของคุณผู้หญิงนะที่เกิดวันพุธนะคะ ส่วนคุณผู้ชาย คนที่จะถูกโฉลกกับคุณที่จะมาคอยอุปถัมภ์คุณ คือคุณผู้หญิงในลักษณะ แป๊บหนึ่งนะ ผู้หญิงคนนี้คนดังกล่าว ค่อนข้างมีเงิน คนนี้ที่จะมาอุปถัมภ์คุณได้อายุอยู่ที่ประมาณ 35 ไม่เกิน 45 เหมือนกัน ผิวสีน้ำผึ้ง ผมปะบา ย้อมสีผม ผมปะบา นะคะ รูปร่าง ไม่ผอมและออกดูท้วมๆ ออกดูท้วมๆ แต่ไม่ถึงขั้นว่าเจ้าเนื้อนะคะ ลักษณะประมาณนี้เลย จมูกโด่ง จมูกโด่ง เรียว เล็ก ตาเล็กๆ แล้วก็ริมฝีปากสวย นะคะ คนเนี่ยคือคนที่จะมาอุปถัมภ์คุณถูกโฉลกนะคะ โอเค ส่วนในเรื่องของงานนี่น่าจะไม่ถามหรอก เพราะว่าเรื่องของงานนี่ถือว่าโอเคอยู่ คนคือแค่ผ่านอุปสรรคไปได้ก็โอเคแล้วนะคะอ่ะ งั้นนี้นะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ